เอา
เห็ดระโงกแดงเด้อจ้ะบัดนี้
นะครับ
อืม
เอา
อันนี้เห็ดระโงกแดงจ้ะอุ้ย ระโงกจ้ะระโงกนี่
เอาทางนี้
ระโงกขาว
เอาทางนี้บ้าน
มันมีไงไอ้
ปวกตาบ นี่อีก
โอ้ บูเป็นเงาเลย
ปีกนึงเป็นงางๆเลย อืมอืม สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอน์วิทย์เนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับมาพอกับบานวิ่งกับน้องหนึ่งนะครับในตอนเกือบเที่ยงแล้ววันนี้เนาะ
แม่นจ้า
วันที่เท่าไหร่น้องหนึ่งวันนี้
มันนี้ก็ตรงกับที่ยี่สิบสองจ้าตรงกับวันพฤหัสบดีจ้าเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
วันนี้ขึ้นเขานะครับเปลี่ยนหมองเปลี่ยนไม้มาเลาะเบิ่งทั้งเขาน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ขึ้นมาพูดสองตาดนะครับอยู่ในเขตบ้านสังหอมตำบลหน่วยคาอำเภอบุญทลีจังหวัดอุบลราชธานีครับไปลุ้นกันเบิ่งสิมีเฮ็ดหยังแน่นอนน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ไปครับ
ป่าจ้า
เริ่มต้นเข้ามาดอกแรกแหกมานครับเฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
ไข่เห็ดละโงกเหลืองจ้า นี่
เห็ดละโงก เดือนสิงหาครับ นี่เด้จูมเพิ่นน้องีหนึ่ง
น่จูมเพิ่น
มีจักจูมน้องหนึ่ง
นี่จ้ะสาตัวนี้สามจูมสมบูรณ์ตัวนี้จูมเคิง อุ้ย ระโงกจ้ะระโงก นี่
ทางยางขึ้นมาเห็นบานหลายอยู่เลยเนาะน้องหนึ่ง
เมียนจะเพิ่นบานถิ่มน้อยวินเนาะ
บานเปื่อยมาจะช่องเสมอพอดีเนาะ
เมียนจ้ะ
ทางนี้น้องหนึ่งบาน
เห็ดมันปูน้อยวินเนาะ
มันปูใหญ่ครับตูมเพิ่นสีสิเป็นแนวนี้เนาะ
เมียนจ้ะ เครื่องฝนตกห่ำเพิ่นหลายเนาะ
นี่ นี่นะครับ
ตอนนี้ก็เอา เอาไปผัดหน่อยวินเนาะ
นี่
ไปผัดไปแกงจะเสียบเด้อจ้ะนี่ นี่ นี่ อีไปวินพี่
มาไกลจะเล่มไปปรุงอาหารนั่นหนึ่ง
แม่จะสิไปผัดหน่อยวินเนาะ
นี่
อุ้ย แต่ว่าเกิดก็เกิดเป็นจุ่มใหญ่น้อยวินเนาะ
นี่
นี่กำลังจ้ะ
เป็นรุ่นดอกใหญ่อีเลยครับนี่นี่ตูมเพิ่นนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
สีบ่ทันเหลืองปานใดครับ ยังเป็นสีครีมอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับเบิ่งไกลๆ
นี่ พี่ ก็เป็นหมูอยู่เด้พี่ พี่วิน
เออหนึ่งบางใหม่ๆเลย
นี่เด้
อ่ะ
นี่
เก็บเลย
นี่ดิ ดอกอ้วนดอกงามอยู่เนาะ นี่อีก อึบ พี่ อึบ
นี่ครับ
ตัวนี้บ่ได้
อีกครับ
สิเป็นเห็ดอันนี้แล้วหน่อยวินเนาะ
ส่วนนี้เนาะ
แม่น พี่ฟังพี่วิน ทั้งขางนั่งไป
เอาไปผัดกระแสบด้วยนะน้องหนึ่งนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกพอดีเลยครับเป็นธรรมดาจำนี่
แม่น
แต่ว่ากันอยากให้ปริมาณหลายสีงามก็อีกสองสามมือพอดีเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็สิแตกออกคือดอกไม้นี่ครับ ได้ว่าน้องหนึ่ง
ตัวนี้ก็เลือกเอาเนาะ
น้อยแห้งก็จงไว้ตรงนี้
แม่นจ้ะ
อ๋อ
อันนี้เห็ดระโงกแดงจ้ะ สามดอก
หาเบิ่งไปเรื่อยๆครับเลาะเบิ่งหาเห็ดมันปูกับพอเห็ดระโงกนำอยู่เนาะมื้อนี้
แม่นจ้ะ
เอาทางนี้บ้าน
มันมีดไงไอ้วิน
ปวกตาบ
นี่ มีดลายดวงจ้ะมันนี่
มันนี้มีดมาสองสามดวงครับพี่โตก็มานำอยู่
โอ้ย
ปวกตาบเรือเห็ดโคนใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
มันปูขาวบ่น้องหนึ่ง
โอ้ย
ดอกเพิ่นบ่ทันเหลือง นี่ลักษณะตูมเพิ่นจะเป็นแนวนี้ละบอกอีกเทื่อหนึ่งนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ อ่ะตัวนี้พี่ไอ้วิน
ดอกสมบูรณ์เพิ่นครับ
นี่ ทำนี้น้อยวินเนาะ
นี่ครับ ใจอีกหนึ่ง
โอเค
ใส่มาทานมันหนึ่ง
ใจมาทาน
ตูมเนาะ
ตูมเพิ่นจ้ะ แต่ว่าเขาเป็นอันนี้เพิ่นกับสีบานคือเป็นดอกไม้ได้น้อยวินเนาะ
แม่นผัดใส่กุ้งขาว กุ้งแย้งกระแสบครับ แต่ว่ากุ้งฝอยนั่นหนวดแข็งเลยครับ
นี่ดิ ไอ้พี่ตัวนี้ ฝนห่ำเพิ่นหลายบ่จักเนาะไอ้วินขาเพิ่นเลยเป็นผุๆเนาะ
แม่น ฝนตกเสมอเลยครับนี่
พี่ไอ้วินพี่ ทางนี้ฝนตกดีแฮงเนาะ
แม่น
พี่น้องคอมเมนต์มาว่าบางเทื่อก็บ่ตกก็มีเนาะ
ลังมองมันเลย
แม่นจ้ะพี่ไอ้วินทั้งพี่
อืม
อีวินนี่
ตาเอามามันนี่มีแต่
ว่ามันเพิ่นสี คักๆหน่อยวินเนาะ
มีแต่ตาใหญ่เลยครับเอามามันนี่ท้องตา เพราะว่าปีกายนี่เก็บเพิ่นดอกใหญ่แห้งหลายแห้งนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
มันนี้มาเร็วโพดเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับเบิ่งดอกเพิ่น ใส่กระตาแล้วงามขนาดครับ นี่ครับ
ขายาวอยู่เด้วิน ตัวนั้นเอาคนไหว
นี่กระดอกเห็ดเข็มอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
เป็นแผ่นเลยบานหนึ่งหนึ่ง
งามๆเลยจ้ะพอ
มันปูขาวได้นี่เนาะหนึ่งหนึ่งเนาะ
สีมีสีขาวสีเหลืองเนาะเป็นโฮมเพิ่นไปคือกัน
แม่น
พี่ งามๆเลยเด้อจ้ะ พอดีหน่อยวินเนาะ
แม่น
พอดีพัดแซ่บๆจ้ะพี่ ขาเพิ่นพี่ นี่เด้อีกดอกหนึ่ง นี่
ครับ
ช่วงนี้ก็เป็น ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดก่อแล้วน้อยวินเนาะ พี่ บูดอกนี่
เห็ดกอหรือมันปูนี่
บออยู่เถอะอยู่รุมนะเห็ดก่อวินอยู่เทิงนี่ขึ้นมาว่าท่านเห็นเนาะ
แม่น
ขึ้นมานี่ก็เห็นเป็นนี่แหละจ้ะ มันปูนี่แหละจ้ะ พี่
ราคาดีคือกันนะครับ
อุ้ยงามอยู่เด้อพุ่นน่ะ พี่
แถมรสชาติกรุบๆนะครับผัดกระแสบแกงกระแสบ
แมนจ้ะ เป็นสายเลยเนาะแบบนี้เนาะ
แม่น
เฮ้ย
บ่แสบแต่คนป่วยแหละครับกินหยังก็บ่แสบเพิ่น กันบ่แสบเนี่ยนั่นไปหาหมอได้ครับกินแกงเห็ดแล้วบ่แสบเนาะน้องนึง
จ้ะพี่เอามาอีก
ไปขอยากินข้าวแสบเพิ่นว่า
โอ้ยพี่เป็นยุมอยู่พี่ งามเลยจ้า พี่ ทั้งพี่อีกไอ้วินนี่นี่นี่ขางมือนี่
โอ้เป็นจุ่มเลย
นี่ เป็นเงาเลยนะจ๊ะ โอ้ยพุ่นน่ะ
ดงเห็ดมันปู
ดอกเพิ่น พี่ ทางข้างหลังอีกข้างหลัง
ครับ
จังสีเลยไอ้วินนี่
เห็ดเบิดเลยครับ มันปูทั้งนั้น
งั้นพ่อพี่
นี่หนึ่ง
พ่อพี่ไอ้วิน
เอาไปเลยวะ
ตอนนั้นเพิ่นผู้ผู้ล่ะให้เพิ่นวานละ
เปิดเงาแล้วโคกออก
พี่เด อุ้ย เป็นตัวคำเพิ่น เอาแต่ดอกเพิ่นงามเนาะ นี่
อีกหนึ่ง
เนียนจ้ะ เป็นจุ่มเป็นงูเนาะ งามๆด้วยจ้ะ ปียังเป็นแผ่นน้อยๆวินเนาะ ปีนี้กำลังบ่อยวิน
เป็นสีครีมเลยครับ
น้องว่า
คือฝนหลายบ่
ถือฝนนำไหลวินนี่
เลือกเอาดอกแข็งๆเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะดอกได้แข็งก็เอาดอกได้บ่แข็งก็ปล่อยเพิ่นไว้ มันเป็นเสือ
นี่ชนิดสีเหลืองน้องๆนะ
จ้ะ
นะครับ นี่ครับสีเหลืองนี่สีแน่นๆขาใหญ่ๆทางนี้สีขาวบาน
นี่เลือกเอา เลือกเอาสีใหญ่เพิ่น
สีขาวสีครีมเนาะ
แม่นจ้ะ แต่ว่ากินได้คือกันเนาะ
แม่นรสชาติเดียวกันครับ มันปูใหญ่
เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ
ดอกหน่อยแห้งจงไว้
เอาไว้เพิ่นใหญ่เนาะ เห็ดละโงกขาวจ้าหนึ่งดอก
อ่ะ จูมอยู่ปะ
เกือบจูมอยู่ไอ้วิน นี่ สีแดงก็ได้สีเหลืองก็ได้แล้วนะมื้อนี้เนาะ
แม่น
วันนี้สีขาวจ้ะ
เห็ดละโงกแล้วก็มะยาวมันปูจอหนึ่งหนึ่ง
อุ้ยพี่ดิ งามเลยตัวนี่คนน่ะ เอาหัวหลุด เดี๋ยววิน เดี๋ยว พี่
บุบไปเลย
นี่เดี๋ยวนี่นี่นี่จุ่มในข้างหลังจะรู้ตรงนี้ คุณเป็นเงาเลย
อืม นี่ครับ เงาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ตัวหน่อยเอาไปบนไว้ โอ
นี่อีกห้นึ่ง
ปาดขาวเลย คุณนะ ปาดแห้ง
อ้าว ปาดเอาเนี่ยอยู่ตรงนี้
ปาดเอาเลย ดินกามาก็ได้ คุณนะ
ลักษณะหมองเกิดเพื่อนนี้น้ำห่มบากได้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจะแต่ว่าถ้าบ่ทันสุกนี่เพิ่นจะมีกลิ่นของเพิ่นเนาะเห็ดอันนี้เนาะ
แม่นเป็นหอมหรือแนวใดน้องหนึ่งกันเพิ่นสุก
จะเป็นกลิ่นสิหอมก็บ่ว่าหอมไอ้วินจักสิว่ากลิ่นแนวใด
คิ้วบ่
สิเป็นกลิ่นจุ้ย
แต่ว่าเห็ดสุกแล้วคือแสบแท้เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่แหละครับน้ำห่มบากห่มยังมอง เคยเกิดเห็ดผึ่งแดงขาลายเห็ดทั่วไปนะเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะหามึงอีกครับน้ำบริเวณนึงสิละ อีกนึง ตัวนี้ดอกใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ สีไข่เลย หน่อยจงเหมือนเดิม
หน่อยจงเอาแต่ใหญ่เหมือนเดิมเนาะ
นี่ครับ
อือ
เกิดมาเป็นเห็ดปวกคือกันนี่น้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นยายเป็นสายไปเลยครับ จะเป็นมันปูขาวนี่ละก่อนคือทุกปี เพราะว่าหมาปีกายละหลาเนาะ
แม่นจ้ะตัวนั้นเป็นสีขาวแล้วก็สีเหลืองนำแล้วได้เนาะ
จะมี แมน
โอ้ยตัวนี้คือคักแท้ โอ้ยเหงาเลย นะ ทั้งผีไอ้วินนี่
เห็นปะ
แม่นจ้ะ
ขานี่กรอบด้วยครับนี่ฟังเบิ่งลักษณะเป็นนั่นหนึ่งครับ
จ้ะ
ดอกก็สีกรอบกรอบเบิดดอกเลยครับนี่ บ่มียางเลยครับนี่เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม
อืมขาใหญ่ๆเลย นี่วิ
ฟังเสียงกรอบขนาดครับลกปุดปัดเลย
จักบัดหาหลายจักจะเอาดอกได้เนาะ บัดหาบ่มีน แต่ว่าบัดยามบ่ทันได้สุกนี่เพิ่นเป็น พลอยๆน้อยวินเนาะ
แม่น นี่นี่ ชุบแล้วก็กรอบแน่นๆนะครับ
มันจะเสียบๆมีแบบนึบๆน้อยๆเนาะ
แม่น ปีกนี่เป็นงางๆเลย
เป็นง่างๆเลย
เป็นงางๆเพิ่นนะ
แต่ว่าคันตัดเอาเนี่ยนี่เร็วกว่าเนาะ
หน่อยแห้งก็ปล่อยไว้
แม่นจ้ะ
แต่ว่าขาใหญ่งามดีขนาดครับ
เสียบยำกึดๆเลยเด้นี่น้อยวินเนาะ
เป็นกออยู่นี่เห็นไหม
นั่นน่ะ
เอาไปย่ำไว้ได้ครับตุ่มเพิ่น กรอบๆในนิ้วย่ำก็แสบด้วยนะน้องหนึ่ง
ให้เพิ่นสุกหน่อยวินเนาะ
จังคือขาจอยไป
ผู้เพิ่นวางหันเอาไปเบิดตินี่
<laughs>
นี่เด้วิน
นี่เงาลูกโคก
โอ้ จอยได้นี่อ้วนอยู่
เป็นกอบเป็นกำเหมือนกันเนาะ
จ้ะ
นี่นี่
เฮ้ยไอวิน
เนี่ยมึงไกล
บู เป็นเงาเลย
หมดขันก็มาจอกินน้ำเนาะ
เนียนจ้ะ
หนึ่งเร็วๆหมดขัน
ตัวนี้ ตัวนี้ต้องเร็วจ้ะ
หมดขันเรียนเป็นสายเลยครับ
พี่วิน โอ้ย ขายังอวบ เอ้าถ้าเอาแต่ดอกแต่เพิ่นทัน
ก่อหนึ่ง
เห็นนะ
เห็ดรสชาติดีครับ
นี่
หมดก็อยากกินน้ำครับ ตัวนี้เปื่อยแล้วนะเอาไว้หมดกินซะครับแบบตูมงามๆ
จ้ะ ตูมงามๆใส่สวยๆ
หัวบะแหลมคือตูมเห็ดปวกได้ครับ หัวจะคือตะปูนี่ครับเห็ดมันปู
นี่เด้วิน นี่ เฮ้ย อุ้ยขามันอ้วนๆเลยพี่ นี่ งาม
อ้าวจานนี้
ละโงกขาวกำผ้าหนึ่งดอกจ้า
ดอกที่สองเลยได้หนึ่งหนึ่งละโงกขาวนี่ เอา
อ๋อเห็ดละโงกแดงแล้วจ้ะบัดนี้
ขาวแล้วก็มาพอสีแดงครับบัน นะครับ
อืม สามจูมหน่อยวินเนาะ
แดงนี่สิขาลายๆเลยครับ
เนียนจ้ะ
ขายาวลาย
ตอนนี้ดอกแม่ปูเพิ่นบอกคือดอกใหญ่กู พูด สีสวยๆเลย
เอาแล้วนะครับเก็บเห็ดละโงกแล้วกัน หาบางอีกก็บ่ค่อยมีเห็ดนะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงเห็ดว่ายอยู่นะครับมีก็ มันนี่ก็สิเป็นเห็ดมันปูแหละครับส่วนหลาย พี่นะครับน้องนึงมานั่งถาอยู่พี่แหละครับทาง ลงจากเขาแล้วครับ อ่ะไปเบิ่งผลงานน้องนึงกันเลยครับบาน อ่ะเป็นยังไงน้องนึงผลงานเท่ามื้อนี้
นี่ก็ขึ้นมาซ้อมผู้น้อยวินก็ถือว่าหมานอยู่น้อยวินเนาะได้เครื่องตาใหญ่เฮาอยู่เนาะ
แม่นครับพุ่นนะ
ก็จะได้เป็นเห็ดละโงกเห็ดปวกตาบแล้วก็หลักๆก็จะเป็นเห็ดมันปูใหญ่นี่แหละเนาะ
แม่นครับพุ่นนะ ดอกงามขนาดนะครับมาเขาตาแล้วเนาะ
แม่นจ้า
เป็นมันปูแบบขาวบนน้องนึง
จากก็ได้เมนูหลายเลยได้น้อยวินเนาะเทิงผัดเทิงแกงต้มก็ได้ได้น้อยวินเนาะ
แม่น
แล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงก็ไปวินกับพาพี่น้องขึ้นมาลองเบิ่งภูสองตาดเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องได้เครื่องกับตาใหญ่เฮาอยู่เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาเห็ดหม่องใดไม้ใดหรือว่าหาอยู่หากินแนวใดยามนี้เนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาแล้วนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการขึ้นเขาเขาป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแถมก็ยังมีความหมานอยู่นะครับมาพอเห็ดมันปูกำลังออกใหม่นะครับ คาดว่าอีก สองสาม มื้อนี่สิหลายแท้แล้วนะครับเป็นดอกไม้บานทั่วเขาแล้วนะครับ แล้วก็มีเห็ดแนวอื่นนำแนวขึ้นตรงหนึ่งบอกนะครับปวกตาบละโงกขาวเหลืองแดงนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดตอบสาบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกาย สุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับผม